เมื่อพี่จินแกล้งบอกว่าแทยองและจองกุกทะเลาะกัน แต่ความจริงไม่ต่างกันมาก อะไรคือน้ำไฟคือของคู่กัน สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ช่องสไตล์ NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลกกับความพี่น้องนะคะ มาเปิดไลฟ์เพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆก่อนการแสดงคอนเสิร์ต BTS Permission to Dance on Stage Seoul ที่หนุ่มๆนะคะ ได้พูดถึงการเตรียมพร้อมและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย อย่างสองหนุ่มกุ๊กวีค่ะ ที่พี่ซอกจินนะคะ มีการกระจายข่าวลือว่าทั้งสองทะเลาะกัน และอะไรคือน้ำกับไฟค่ะที่ขาดกันไม่ได้ ในระหว่างที่หนุ่มๆได้นั่งไลฟ์นะคะ เขาได้พูดคุยในเรื่องการออกกำลังกาย ว่ากำลังฟิตหุ่นกันอยู่ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพที่ดี และพี่จินก็ได้บอกเลยว่าตนเองนั้นกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ เพราะตอนนี้น้ำหนักลดลงเยอะมากเลย มีการเข้ายิมติดต่อกัน5วันแล้ว และแทยองค่ะได้บอกอีกด้วยว่า ตอนที่พักจองกุกไม่ได้กลับบ้านเลยนะ เพราะจองกุกต้องเตรียมงานและแต่งเพลงอยู่แล้วพี่เจโฮปนะคะได้กล่าวเสริมว่าอ้าวตอนนี้พี่จินกำลังออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมแล้วจะโชว์ซิกแพคไหมแล้วพี่จินค่ะได้บอกทันทีว่าตอนนี้ผอมเกินไปน่าจะเป็นพุงมากกว่านะ เพราะตอนนี้ผอมมากๆเลย ส่วนแทยองค่ะได้กล่าวเสริมว่าตอนนี้ผมก็ไม่มีพุงแล้วนะทำเอาจองกุกไม่แน่ใจค่ะ เป็นต้องตรวจพุงของพี่ชายสักหน่อยแล้วพี่เจโฮปค่ะได้ตอบว่า ตอนนี้น้ำหนักแทยองลดลงเยอะเลยใช่ไหมแทยองค่ะน้ำหนักลดลงอยู่ที่ 63.9 กิโลส่วนจองกุกก็บอกว่าผมไม่เคยลดถึง 60 เลยนะ พี่ๆก็ได้มีการหัวเราะขึ้น กล้ามเนื้อขามันไม่ลงเลย ไม่ว่าจะผอมหรืออะไรน้ำหนักก็อยู่ที่ 71 กิโลประมาณนี้ และหนุ่มๆนะคะมีการได้นั่งสัมภาษณ์ตนเองอีกว่าเป็นยังไงกันบ้าง และพี่เจโฮปค่ะให้แทยองถามจองกุกว่าคุณสบายดีไหม และจองกุกค่ะได้บอกว่าผมสบายดีมากๆเลยนะครับแทยองได้กล่าวต่อว่าซื้อเสื้อใหม่หรือยังครับ และพี่ๆนะคะก็ได้แซวว่าไม่มีอะไรจะถามจริงๆหรอ แล้วจู่ๆค่ะพี่จินก็ได้พูดขึ้นว่าเมื่อกี้ทั้งคู่ทะเลาะกันไง เพราะงั้นก็เลยเกรงๆกันแทยองได้พูดขึ้นทันทีว่าไม่ครับไม่ครับพวกเราไม่เคยทะเลาะกันสักครั้งหนึ่งเลย พวกเราไปทะเลาะกันตอนไหน เราก็โดนดุด้วยกัน ส่วนจองกุกเองนะคะ ก็ได้นั่งฟังเฉยๆแล้วพี่จินก็ได้บอกว่าสร้างข่าวลือออกมาเฉยๆพร้อมกับหัวเราะ ส่วนพี่เจโฮปค่ะได้พูดต่อว่าไหนบอกว่าเป็นน้ำกับไฟ แทยองได้บอกว่าใช่ แทยองได้ถามจองกุกต่อว่าไหนบอกว่าต้องการกัน ฉันต้องการไฟ จองกุกได้บอกว่าผมก็ต้องการน้ำเพราะงั้นผมก็เลยใส่เสื้อสีน้ำเงินมาไง แทยองได้พูดต่อว่าผมต้องการไฟ เพราะงั้นผมเลยต้องมีหมอนี่และชี้ไปทางจองกุกและพี่เจโฮปก็ได้หัวเราะขึ้น พี่จินก็ได้กล่าวเสริมว่าจะไม่แยกจากกันหรอ แทยองก็บอกว่าผมไปดูดวงมาแล้ว หมอดูบอกว่าผมต้องการไฟประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ กับความที่พี่จินให้ข่าวลือแซวน้องชายทั้งสองว่าทะเลาะกัน ก็เลยเกรงกันเล็กน้อย และเรื่องการไปดูดวงมานะคะ น้ำกับไฟเพราะงั้นก็เลยคู่กัน ถ้าใครๆอยากชมกันนะคะ ก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ V App นาทีที่ 25 นะคะ ที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ